สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เรียนนอกตำรานะฮะ ในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาเรียนรู้ในเรื่องของการใช้ ChatGPT แต่พิเศษสุดนะฮะสำหรับใครที่กำลังมองหาวิธีการสร้าง PowerPoint สำหรับ Present งานนะฮะ เป็นประจำฮะ ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องนะฮะข้าราชการผู้น้อยนะฮะ เจ้านายจะสั่งละ ไปคิดโครงการนี้มาทำ Presentation เรียบร้อยทำ PowerPoint มา เดี๋ยวจะต้องใช้ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าพูดอย่างนี้ปุ๊บ แปลว่าเย็นนี้นัดเพื่อนนัดกิ๊ก ไปกินหมูกระทะไม่ต้องไปกันแล้วฮะ เสียเวลานั่งงมโคงกับการทำ PowerPoint คิดโครงการ โอ้โห กว่าจะคิดออก สอง หารูปมาประกอบอีก โอ้โห เอารูปนู้นนี้ต้องมานั่งไดโค้งไดคัดตัดแปะแปะแปะตัด เสียเวลากว่าจะส่งงานเจ้านายได้ หมูกระทะไม่ต้องไปกินละนะครับ วันนี้นะฮะ นี่คือทางออกที่ดีที่สุดสำหรับคนที่มาลองเรียนรู้ใช้ ChatGPT นะครับ ในการช่วยสร้างไฟล์ PowerPoint สำหรับ Presentation ไปดูกันฮะ รับประกันได้ว่า ใช้เวลาไม่เกิน สิบ นาที คุณจะมีโครงร่าง PowerPoint เอาไว้ส่งลูกพี่คุณได้ และคุณจะมีเวลาไปกินหมูกระทะกับเพื่อนๆคุณนะครับ ไปดูกันฮะว่าต้องทำยังไงกันบ้าง โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ แนะนำก่อนนะฮะ ในการสอนของผมแต่ละครั้งเนี่ย ผมจะบอกแล้วว่า ผมจะไม่แนะนำให้การใช้ของฟรีนะครับ ของฟรีมันก็อาจจะใช้งานได้ในระดับหนึ่ง เสียสตังค์เถอะครับ ChatGPT ไม่กี่บาทเดือนละ เจ็ดร้อย บาทโดยประมาณนะครับ และคุณก็จะได้ใช้ ChatGPT เวอร์ชันสี่ ที่มันเป็นงานที่สามารถทำงานที่ซับซ้อนได้นะครับ โอเค ลุย อันดับแรกนะฮะ สร้างโครงการก่อนนะครับ ว่าเจ้านายเราเนี่ยสั่งให้เราทำอะไร ยกตัวอย่างเช่น เอาแบบง่ายๆเลยนะ สร้างโครงการนะฮะ คุยกับ ChatGPT ไป สร้างโครงการ ลดปริมาณขยะในองค์กรเทศบาล ในสำนักงานนี่ฮะ ในสำนักงานเทศบาล สมมตินะฮะ สำนักงานเทศบาล เทศบาล อ่ะ เราบอก ChatGPT ว่าสร้างโครงการลดปริมาณขยะในสำนักงานเทศบาล และไงต่อ โดยทำเป็น เป็นสไลด์ จำคำนี้นะฮะ สไลด์โชว์ นะครับ เป็นสไลด์โชว์ เอากี่หน้าดีครับ จำนวนสมมุติ สิบ หน้า อ่ะ ดูนะครับ โป้ง จับเวลานะฮะ จับเวลานะฮะ ไม่ต้องไปดาวน์โหลดมาจากไหนฮะ ChatGPT เขียนให้หมดฮะ สไลด์ที่หนึ่งนะครับ แผ่นแรกหัวข้อโครงการ แผ่นที่สองปัญหาปัจจุบัน แผ่นที่สามเป้าหมายโครงการ แผ่นที่สี่หลักการแนวคิดนะฮะห้าการคัดแยกการลดใช้การรีไซเคิล แปดการมีส่วนร่วมของพนักงาน เก้ากิจกรรมภายในโครงการ และสิบการติดตามและประเมินผล สิบสไลด์โชว์ นี่ฮะใช้เวลาประมาณไม่ถึงหนึ่งนาที เจ้านายสั่งมาใช่ไหมแป๊บหนึ่งพิมพ์สั่งไปเลยฮะ สร้างโครงการลดปริมาณขยะในสำนักงานในสำนักเทศบาลเป็นสไลด์โชว์จำนวนกี่หน้าสิบหน้าพอมันขึ้นมาเป็นแบบนี้เสร็จท่านอย่าเพิ่งไปตกใจนะครับโอเคต่อเอ่อได้หัวข้อสไลด์ละเราต้องมีรูปประกอบทำไงดีเนาะสั่ง ChatGPT ทำฮะแต่ผมขอยืนยันนะครับถ้าคุณใช้ของฟรีคุณจะทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ สร้างภาพเนี่ยอยากได้ภาพประกอบประกอบสำหรับอะไรสไลด์โชว์ที่ให้ทำนี่แหละสไลด์โชว์เอากี่อันเอาทั้งหมดเลยสิบหน้านี่คือคำสั่งนะฮะสั่งเขาไปทำงานเลยสร้างภาพประกอบสำหรับสไลด์โชว์ทั้งหมดสิบหน้ากด enter รอทีเนี้ย ChatGPT ก็จะทำการประมวลผลให้นะครับสร้างภาพประกอบที่เกี่ยวข้องกับสไลด์โชว์นะครับแต่ละหน้าให้มันก็เท่ากับว่าเราไม่เสียเวลานะครับเราไม่เสียเวลาอืมเดี๋ยวนะอ่ะสมมุติผมสั่งไปอย่างนี้ดูนะฮะสร้างภาพประกอบสิบหน้าเขาเอามารวมกันหมดเลยเอาเวรกรรมทำไงดีจะเอาทีละหน้าบอกเลยฮะแยกการสร้างภาพประกอบทีละหน้าจำนวนสิบหน้านะครับอ่ะไปละเดี๋ยวมันจะสร้างไปเรื่อยๆนะครับจนครบสิบหน้านะครับอันนี้หน้าที่หนึ่งละหน้าที่สองเห็นไหมฮะใช้เวลาเท่าไหร่ท่านไปดูในคลิปแล้วกันว่าผมสอนท่านใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ยได้ภาพประกอบละเนี่ยดูดิรูปสวยเลยไม่ต้องไปดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตให้เสียเวลาฮะไม่ต้องไปก๊อปปี้รูปใครท่านไม่ต้องมานั่ง die cut แบบเรือนๆร้ายๆนะฮะเนี่ยมาถึงขั้นตอนนี้โทรบอกบอกน้องบอกพรรคพวกทีมงานเลยเฮ้ยหมูกระทะร้านเดิมฮะรอแป๊บนึงดีไม่ดีไปก่อนอีกนะฮะนี่ฮะ ใช้เวลาในการทำตั้งแต่เริ่มต้นที่เขียนมาเนี่ยครับให้สร้างโครงการมามาจนถึงการสร้างภาพประกอบเนี่ยเรายังใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีเลยนะ แปลว่าถ้าลูกพี่เราเดินมาสั่งเอ้ยเอา PowerPoint เลยนะ present เลยนะโครงการด้วยนะเอาพรุ่งนี้บอกโอเค bye bye เลยไปนั่งกินหมูกระทะก่อน เนี่ยฮะ มันก็จะมีภาพประกอบให้เรามาเรื่อยๆตามที่จำนวนที่เราสั่งดูคำสั่งดีๆนะฮะที่ผมสั่งไปเดี๋ยวผมทวนระหว่างที่มันมันกำลังสร้างหนึ่งคือจะเอาโครงการอะไรใช่ไหมเขียนก่อนสร้างโครงการก่อนเป็นอะไรเป็นสไลด์โชว์กี่หน้าเอาสิบหน้าคุณจะเอายี่สิบหน้าสามสิบหน้าก็ได้คุณก็พิมพ์สั่งเข้าไปหลังจากนั้น ChatGPT จะคิดหัวข้อมาให้คุณให้เรียบร้อยจนจบหลังจากนั้นเราก็มาสั่งว่าสร้าง ทีละหน้าสร้างภาพประกอบทีละหน้ากี่หน้าจำนวนสิบหน้า ChatGPT ก็จะค่อยๆสร้างภาพประกอบมาให้คุณเรื่อยๆจนครบสิบภาพ นะครับแต่ขอยืนยันอีกทีหนึ่งถ้าคุณใช้ฟรีจะทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ ของฟรี ของถูกไม่มีแน่แต่ของฟรีไม่มีในโลกนะฮะโอเคเมื่อเราได้อะไรบ้างอ่ะอันที่หนึ่งนะเราได้มาแล้วหัวข้อ นะครับหัวข้อแบบนี้อย่าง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 นี้และภาพประกอบทำไงต่อ เปิด PowerPoint ขึ้นมาเลย <laughs> ไม่ต้องเสียเวลาขนาดนั้นครับ Copy มาวางไม่ต้องทำแบบนั้นฮะสั่งต่อครับ คำสั่งง่ายๆฮะสร้างไฟล์ไฟล์อะไรครับ PowerPoint PowerPoint P O I N T สร้างไฟล์ PowerPoint ผมพิมพ์ถูกไหมเนี่ย PowerPoint จากข้อมูลที่แสดง ที่แสดง จากข้อมูลที่แสดงคือโครงการอะไรฮะกลับมาดูอีกทีนึงจำชื่อโครงการตัวเองไม่ได้ โครงการลดปริมาณขยะในสำนักเทศบาลนะครับ Copy สร้าง PowerPoint สร้างไฟล์ PowerPoint จากข้อมูลที่แสดงโป้งอะไรโครงการลดปริมาณขยะในสำนักงานเทศบาล กดเลยฮะ แล้วทีนี้ก็รอครับ เดินไปชงกาแฟก่อนก็ได้ครับไปเล่นไลน์ก่อนก็ได้สักแป๊บหนึ่งฮะ แชทหาเพื่อนก่อน confirm เลยหมูกระทะแน่นอนเย็นนี้ รอแป๊บนะฮะ ChatGPT จะทำการประเมินนะครับเอาข้อมูลทั้งสองชุดมาประกอบกันนั่นก็คือข้อมูลที่เป็นข้อความนะครับกับข้อมูลที่เป็นภาพเพื่อที่จะประกอบประกอบกันแต่ผมแนะนำอีกทีหนึ่งอันนี้เป็นเป็น เป็นทริคนะครับนั่นก็คือว่าภาพที่เห็นเนี่ยฮะสมมติผมคลิกเข้าไปเนี่ย ผมแนะนำว่าใช้บนคอมพิวเตอร์นะครับถ้าคุณต้องการทำงานยากๆนะครับถ้าคุณดาวน์โหลดคุณจะเห็นปุ่มดาวน์โหลดบันทึก มันจะไม่ใช่ไฟล์ JPEG นะครับ มันจะเป็นไฟล์ที่อยู่ในเว็บไซต์ นะครับ เพราะฉะนั้นมันเลยเสียเวลาว่า ChatGPT จะต้อง convert แปลว่าแปลงไฟล์เหล่านี้ให้เป็นเป็น JPEG เพื่อไปแปะใน Presentation อันนี้เรียบร้อยแล้วฮะ เห็นไหมฮะ ปิดตรงนี้ได้ ขึ้นมาละ แปลให้ก็ได้ครับ เฮ้ย ผมคิด PowerPoint Presentation ในโครงการของคุณเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ดาวน์โหลดข้างล่าง ข้างล่างเนี่ย ตามลิงก์นี้นะ แล้วก็บอกด้วยนะว่าคุณชอบมันไหม จะด่ามันก็ได้นะฮะ พิมพ์บ้าอะไรมา อ่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาเปิดดูกัน นี่ฮะ มาแล้วครับ แต่ถ้ามันเป็นภาษาอังกฤษคุณก็ไม่ต้องแปลกใจ คุณก็ไปสั่งว่าแก้ให้เป็นภาษาไทยแค่นั้นเอง แก้ไขเปลี่ยนแปลงให้เป็นภาษาไทย มันก็จะทำเป็นภาษา ทีนี้ดูนะฮะ เจ้านายสั่งมาใช่ไหมเนี่ย คุณได้โครงละ มีเป็นโครงละ เนี่ย เรียบร้อย แล้วไงต่อ โอ้ เดี๋ยวนะฮะ รูปภาพไม่มา เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง โอเค นี่คือปัญหานะฮะ แต่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ เดี๋ยวผมต้องบอกให้มันแปลงไฟล์ด้วย แปลงไฟล์ภาพ แปลงไฟล์ภาพที่เกี่ยวข้อง และนำมาประกอบในสไลด์โชว์ โชว์ โป๊ะ แค่นั้นเองฮะ เมื่อกี้โหลดมาไม่มา ภาพไม่มา มาแต่โครงการนะครับ แต่ก่อนหน้านี้ผมลองทำไปแล้วนะครับ เนี่ย <coughs> ภาพมันจะมาอย่างเงี้ย มาแบบนี้เลย จะเรียงเรียงให้เรียบร้อย แล้วเราก็แปะได้เลยนะครับ เดี๋ยวเอาเอาเอาสั่งให้ดูก่อน อันนี้วิเคราะห์ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวท่านดูท่านจะงงนะครับ บางคนเข้าใจยากนะครับ มีคุณผู้ชมทักเข้ามานะฮะ ผมอ่านข้อความผมก็อยากจะร้องไห้ <laughs> เขาบอกผมสอนเร็ว <laughs> ช่วย ช่วยทำลิงก์ดาวน์โหลดให้หน่อยได้ไหมโอ้โห เอาตั้งแต่เริ่มต้นเลยแหมขนาดนั้นเลยนะฮะ เนี่ยเรามีการบูลลี่คนชมด้วยนะฮะ โอเค รอแป๊บหนึ่งรอสักครู่นะครับ มันกำลังดำเนินการให้ Image have been successful นี่คือมันเรียบร้อยละนะครับ แปลเป็นไทยให้ง่ายก็คือว่ามัน convert ให้เรียบร้อยละ โหลดใหม่ฮะ โหลดใหม่ โหลดใหม่ Final ด้วย โอเค เป็นไฟล์นี้ Final เปิด นี่มาแล้วเห็นไหมฮะ มีภาพมาแปะให้เราละ ลองหลับตานึกนะครับว่า ถ้าเจ้านายสั่งงาน นะครับ แล้วก็ ให้เราทำ PowerPoint ส่ง เนี่ยจากที่เราเริ่มเริ่มคุยกันนะฮะ จนมาถึงตรงนี้ผมว่าประมาณสิบเกือบยี่สิบนาที แปลว่าเราได้ภาพประกอบแล้วนะครับ หัวข้อเรียบร้อยนะครับ ก็แค่คุณก็เอามาแต่งปรับขยาย คุณจะขยายจะย่อจะปรับแต่ง เอาคุณจะวางซ้ายวางขวา คุณจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไร เสร็จ เป็นโครงร่างให้เจ้านายดูได้นะครับ แบบ เบื้องต้นก่อนเลย เจ้านายก็จะแบบว่า โอ้ สุดยอด งั้นเอาไปทำอีก <laughs> โอเค ดูอันต่อไป <laughs> ทีนี้ก็คือดูอีกทีนะฮะ พอเราได้สิ่งเหล่านี้มาเนี่ย ผมบอกว่ามันคือความรวดเร็วในการทำงาน กลับมาดูใหม่นะครับว่า สิ่งที่เราอธิบายกันไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ มันสะดวกมาก เริ่มต้นใหม่นะฮะ อันนี้เราคุยกันยังไม่ถึง ยี่สิบ นาทีเลยนะฮะ เอาใหม่นะฮะ เราให้สร้างโครงการขึ้นมา เป็นสไลด์โชว์สิบหน้า เขาก็เขียนหัวข้อมาให้เรียบร้อย ดูให้ทันนะฮะ หลังจากนั้นเราก็บอกไปเลยว่าสร้างภาพประกอบ เอาจำนวนสิบหน้าเลย เอาทีละหน้านะ เขาก็สร้างมา พอเสร็จปุ๊บก็มาสั่งเลยว่า เอา งั้นสร้างไฟล์ PowerPoint ให้หน่อยดิ โครงการลดปริมาณขยะ แต่ถ้า มันจะต้องถามเราว่า เฮ้ย มันต้องแปลงไฟล์นะเว้ย เราก็บอกแปลงไปเถอะไป แปลงให้เสร็จแล้วมาประกอบ พอประกอบเสร็จโป้ง แป๊บเดียวเราก็จะได้แบบนี้มาละฮะ แปลว่า โคตรร่นระยะเวลาในการ ทำงานเลยอะไม่เสียเวลาเลยนะครับ ทีนี้ต่อบางโอเค สมมุติเจ้านายบอก เฮ้ย ทำ present มา แล้วใคร present เฮ้ยคุณเตรียมข้อมูลให้ผม present ด้วย เอาชิบหายละ เนี่ย เราต้องเตรียมข้อมูลไอ้ presentation นี้ให้เขานี่อีก เอาเวรละ ถ้าไม่ใช้ ChatGPT ก็ต้องไปสืบค้นบน Google นะครับ เอาให้มันหยดกันเลยนะครับ เติมแต้มแต่งเพื่อที่จะเป็น paper ให้เจ้านายมานั่งพล่ามของเจ้านายนะครับ แต่ ไม่จำเป็นขนาดนั้นนะ ไม่เสียเวลาฮะ ใช้ ChatGPT ฮะ วิธีการ มันคือการก๊อปวางแล้วก็สั่งมันนะครับ โอเค นี่คือรายละนี่คือหัวข้อของสไลด์โชว์เห็นไหมฮะ สิบเรื่องเนี่ยฮะอ่ะสมมุติผมก๊อปนะ ตั้งแต่ต้นเลย ขอผมนึกบอกว่าใช้บนคอมพิวเตอร์จะสะดวก พิมพ์หัวข้อก๊อปก่อนนะฮะก๊อปคลิกขวาก๊อปปี้หลังจากนั้นสั่งว่าไงรู้ไหม แสดง ราย ละเอียด และขั้น ตอน ในการ ทำโครง การ นะครับแสดงรายละเอียดและขั้นตอนในการทำโครงการจบยังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่จบเอาแบบไหนเอาอย่างละเอียดเลยเอาแบบโคตรละเอียดเลยเดี๋ยวเจ้านาย มันจะไม่รู้เรื่องพอเราสั่งเสร็จปุ๊บไอ้ที่ก๊อปมาก็วางล่างฮะโป้งทุกหัวข้อนะครับ คำสั่งก็คือแสดงรายละเอียดและขั้นตอนในการทำโครงการโครงการอะไรก็โครงการ โครงการลดปริมาณขยะในสำนักเทศบาลแค่นั้นเองฮะ หลังจากนั้น enter ไปทีนี้รอฮะ เปิดไลน์เล่นรอเลยฮะ นัดเพื่อนต่อ <laughs> เฮ้ยจากหมูกระทะไปต่อ ชิวๆอีกสักร้านดีไหมเราอะไรอย่างเงี้ย นะฮะดูนะฮะ ในสไลด์ที่หนึ่งเขาจะให้คำจำกัดความไว้ มันก็มาขยายความให้เห็นไหมฮะ แบบเนี้ย เป้าหมายโครงการลดขยะภายในหนึ่งปีส่งเสริมมันจะละเอียดขึ้นแต่อย่าเพิ่งตกใจนะฮะต้องทำแบบนี้ก่อน ขอละเอียดละเอียดหลักการที่สี่สไลด์ที่สี่หลักการและแนวคิด สาม อาร์ อธิบายให้หมดเลยฮะ Reduce Reuse Recycle นะครับ คัดแยกขยะต้องทำแบบไหนบ้างลดการใช้แบบไหนอะไรยังไงบ้างอันนี้มันก็สามารถที่จะเป็น รายละเอียดนะครับให้กับเจ้านายเราผู้แสนน่ารักนะครับโดยที่ไม่มีข้อมูลอะไรเลย ในหน้านี้หรือในหน้านี้ นะครับหรือในหน้าเป้าหมายโครงการมีแต่ตัวหนังสือปกติใช่ไหม แล้วเราก็ต้องมีข้อมูลมันอธิบายมีแต่หัวข้ออย่างนี้ใช่ไหมแต่ไม่เป็นไรฮะ ChatGPT เขียนให้ แปลว่าเราก็ปริ้นอีกชุดหนึ่งให้กับเจ้านายที่น่ารักเราได้นะฮะจบ นะครับ ต่อนะครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ผมใช้หลายอันแล้วมันจะขัดติดๆหน่อยนะโอเค สมมุติมันมันไล่มาทั้งหมดแล้วนะทีนี้ เรามาดูหัวข้อที่ ที่สามแล้วกัน เป้าหมายโครงการอันเนี้ยเราว่าเฮ้ยมัน มันไม่ค่อยละเอียดว่ะ มันอยากได้ข้อมูลเยอะกว่านี้วิธีการไม่มีอะไรมากครับ copy อีกทีหนึ่ง แล้วก็เขียนคำสั่งก่อนนะ อธิบายเพิ่มเติม เติม อย่างละเอียด เอาละเอียดอะไรเอามากๆเลย ในหัวข้อนี้ วางมันลงไปโป้ง นะครับ ครอบก่อนนะครับ รู้สึกว่าผมใช้เยอะไปนะครับวันนี้ <coughs> โอเค พอเราเพิ่มคำสั่งเข้าไปว่าในหัวข้อที่สามนะครับเราต้องการ รายละเอียดแบบละเอียดละเอียดแบบละเอียดละออมากนะครับ เนี่ย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะ เอ่ออย่างนี้เป็นตัวอย่างที่ดีคืออย่างเงี้ย เอ่อถ้าอินเทอร์เน็ตเรามันไม่เสถียรนะครับการตอบโต้กับ ChatGPT มันจะตะกุกตะกักแบบเนี้ยฮะ มันจะตะกุกตะกักแบบเนี้ย อันนี้แสดงว่าอินเทอร์เน็ตผมมัน low ผม refresh อีกทีหนึ่ง โอเค ผมพิมพ์ใหม่อ่ะคุยกัน ถ้าอินเทอร์เน็ต slow ปุ๊บมันจะมีปัญหาเห็นไหมฮะในสไลด์สามเนี่ย ข้อมูลเราน้อยมากเลย ช่วยอธิบายอย่างฮะนี่คือคำสั่งอธิบายเพิ่มเติมอย่างละเอียดมากๆเห็นไหมฮะ เอามากขนาดไหนแปลว่าในหัวข้อสไลด์ที่สามที่เราไม่มีข้อมูลอะไรมากมายเลยเนี่ย แต่เจ้านายเราบอกว่าหัวหน้าเราบอกว่าเอ้ยฉันอยากจะเมาส์มอยหอยสังมากมายเลยอ่ะฉันจะเอาตรงนี้เอาเยอะๆเลยอ่ะ ได้ไหมอ่ะ ไม่ต้องห่วงฮะสั่งไปฮะนี่ไหมฮะขยายความจากหัวข้อที่สามเนี่ยถ้านับก็จะ เอ สี่ สองแผ่นแล้วฮะ นี่ฮะ เนี่ย เนี่ยคุณอธิบายได้เลย สรุปพร้อม เห็นไหม เยี่ยม ไม่ยากฮะ Copy ฮะแล้วก็ไปวางไว้ในใน Word ก็ได้เซฟไว้เจ้านายหัวหน้าคะเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เอาไว้บรรยายสไลด์ที่สามนะคะสมมติว่าเฮ้ยคุณทำสไลด์ที่ห้ามาด้วยผมแม่งไม่เก่งว่ะเอาใหม่ได้งั้นก็ก๊อปสไลด์ที่ห้ามา คำสั่งก็คืออธิบายเพิ่มเติมอย่างละเอียดมากๆนะฮะในสไลด์ที่ห้า แม่งเจ้านายโคตรน่ารักเลยนะฮะเอาโอเคอ่ะก๊อปวาง บอกไปแล้วนะอธิบายจะเอาหัวข้อที่ห้าด้วยเขาไม่เก่งไว้อ่ะโอเค ChatGPT ถามให้หน่อยสิ ChatGPT ก็จะทำการประเมิน แล้วก็ประมวลผลให้เราและก็ขยายความอย่างละเอียดมากๆนะครับให้ นะครับจากแค่ reduce reuse recycle ใช่ไหมเอาใหม่ อ๋อไม่ใช่มีขยะมีกี่ประเภทบ้างอันนี้ละเอียดเลย ขยะอินทรีย์ตัวอย่างการจัดการขยะรีไซเคิลขยะทั่วไปขยะอันตรายอันนี้ละเอียดเปี้ยเลย เจ้านายสามารถ present แล้วก็เมาส์มอยหอยสังกับผู้บริหารอื่นๆทำให้เขารู้สึกว่าแบบเขา proud มากอะไรเงี้ยได้เลยนะฮะ โอเค ดูนะฮะ อันนี้คือ เราสามารถที่จะขยเดี๋ยวให้มันทำไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวผมจะอธิบายก่อน ย้อนอีกทีนะฮะทำ PowerPoint ส่งเจ้านาย อันดับแรกโครงการอะไรเจ้านายว่ามาเอาเป็น PowerPoint เอากี่หน้าดีคิดไม่ออกมั่วเองก็ได้แต่ต้องเขียนคำว่าเป็นสไลด์โชว์นะครับอย่าลืมหลังจากนั้นมันจะเขียนโครงการหลักมาให้ดูเรียบร้อยเสร็จปุ๊บภาพประกอบสั่งเลยทำภาพประกอบให้หน่อย สร้างภาพประกอบนะครับทีละหน้าจำนวนสิบหน้านะฮะเนี่ยสิบหน้าถ้าผมผมสั่งไม่เคลียร์เนี่ยมันจะเอาสิบหน้ามารวมกันแต่อันนี้จำนวนสิบหน้า เสร็จปุ๊บ นะครับสั่งปุ๊บทีนี้มันจะทำการแปลงไฟล์ด้วยเพราะว่าไฟล์ที่ว่าเนี่ยไม่ใช่ JPEG หรือว่า พี เอ็น จี นะฮะไม่สามารถที่จะไปแปะได้ง่ายๆ เดี๋ยวมันจะ convert ให้ก็คือแปลงให้เพราะมัน convert ให้แปลงให้โป้งมานั่งดูก่อนโอเคจำจลัด พร้อมพร้อมก๊อปวางนะฮะรูปมีหมดเบียนอันนี้ง่ายละ นะครับอันนี้ง่ายละหลังจากนั้นเจ้านาย ส่งไลน์มาสั่งอีกเฮ้ย ช่วยหาข้อมูลในทุกหัวข้อให้ผมหน่อยนะ ผมไม่มีข้อมูลไม่งั้นพรุ่งนี้ผมบรรยายผมอธิบาย present งานไม่ถูกเลือกมาเลยฮะ นี่ฮะหัวข้อบอกก่อนเลยหัวข้อทั้งหมดเนี่ยเอาละเอียดขึ้นกว่าเดิมหน่อยได้ไหมมันก็จะ สร้างหัวข้อที่ละเอียดขึ้น แต่ถ้ามันยังละเอียดไม่พอก็ก๊อปเลยฮะจะเอาหัวข้อที่เท่าไหร่ แล้วก็มาสั่งมันนะฮะอธิบายเพิ่มเติมอย่างละเอียดมากๆเลยอ่ะ แล้วก็วางไปหัวข้อที่เท่าไหร่ หลังจากนั้นมันก็จะอธิบายให้เราเป็นกิโลเมตรเลยนะเห็นไหมฮะเพียบ เท่านี้ ก็ <coughs> เอาไปรวบรวมบน PowerPoint ของเราได้แล้ว ใช้เวลาเบ็ดเสร็จถ้านั่งทำกันจริงๆ ผมว่าไม่เกินครึ่งชั่วโมง นะครับ โอเค เรียบร้อย ทีนี้ กลับมา ทุกท่านเห็นไปแล้ววิธีการสร้าง PowerPoint นะครับด้วยการใช้ ChatGPT ซึ่ง มันง่ายมากและมันก็เร็วมาก เราเสียเวลาอยู่ประมาณไม่เกิน ยี่สิบ นาทีนะครับ เตรียมข้อมูลโบ๊ะบะโบ๊ะบะให้เจ้านายได้เลย โดยที่ เอาไปส่งในเจ้านายตกใจเลยนะฮะ ทีเนี้ยงานบึ้มแน่ๆเฮ้ยไอ้นี่มันทำเร็ว <laughs> จริงๆใช้ ChatGPT โอเค นี่คืออีกหนึ่งหัวข้อนะครับที่ที่ผมแสดงให้เห็นว่า ChatGPT มีคุณสมบัตินะฮะคุณสมบัติในการที่จะ ช่วยเราทำงาน นะครับ มีอีกมากมายกายจิตนะครับ ฝากกด สับตะไคร้นะฮะ กดติดตามกดกระดงกระดิ่งอะไรก็กดไป ใครอยากจะรู้ว่ามีคลิปใหม่มาก็กดซะเถอะฮะ ไม่ได้เสียสตังค์ในการกด ท่านจะได้รู้ว่า เฮ้ย มันมีเรื่องราวใหม่ๆที่น่าสนใจมันให้เราดูอีกแล้วนะครับ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปที่เกี่ยวข้องกับการใช้ เอ ไอ นะครับ ในการที่ช่วยเราทำงานในทุกแง่ทุกมุมนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ